นี่ก็จะเป็นมะขามยักษ์นะครับ มะขามยักษ์ แล้วก็เป็นหอมแดงครับ อันนี้พืชเสริม อันนี้เป็นหอมแดง แล้วก็อันนี้จะเป็น บักเคียเคียหรือมะเขือเทศนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านนะครับ วันนี้ ผมจะมาแนะนำวิธีการปลูกพืชแบบ three in one นะครับ หรือว่าสามในหนึ่งนะครับ คือปลูกพืช สามอย่างปลูกพืชสามอย่างในพื้นที่บริเวณเดียวกันนะครับ อ่า เราตามเลยครับว่าผมทำยังไงบ้างครับ อ่า อันดับแรกครับ ปลูกพืช อ่า ต้องมีพืชหลักนะครับ อันนี้ผมใช้ อ่า อ่าตูมาเลยแล้วก็ส่วนส่วนเป็นพืชรองก็จะเป็น อ่า เสริมครับ เป็นแมงลัก แล้วก็มะเขือเทศน้อยนะครับ หรือว่าบักเขือเคียนะครับ เราจะปลูกในพื้นที่เดียวกันนะครับ พืชพืชเสริมนี่ต้องเป็น จะเป็นพืชล้มลุกนะครับ นี่ก็เป็นพืชพืชผักสวนครัวนะครับ มะเขือเทศนี่ครับ อันนี้เริ่มได้ ได้ผลผลิตแล้วครับ จะมีลูกให้กินแล้วครับ แล้วก็ผักอีตู้ครับ หรือว่าแมงลักครับ ก็งามนะครับ อันนี้เช่นกันครับ อันนี้ก็จะเป็นพืชหลัก พืชหลักครับ ก็จะเป็นมะขามนะครับ มะขามยักษ์ครับ มะขาม ส่วนพืชเสริมก็จะเป็นพืชผักสวนครัวนะครับ เป็นหอมแดงครับ แล้วก็มะเขือ แล้วก็ ผักชีเคียผักชีเคียหรือมะเขือเทศนะครับ ปลูกพื้นที่นี้ครับ อ่า ประโยชน์นะครับ ประโยชน์ แล้วก็ ประโยชน์นะครับ อ่า พืชแบบนี้ควรที่จะทำเป็น อ่า ควรที่จะปลูกในหน้าแล้งนะครับ เพราะว่าแหล่งน้ำ หรือว่าน้ำค่อนข้างจะมีน้อยนะครับ เวลาเรารดน้ำนะครับ รดน้ำ รดน้ำพื้นที่เดียวนะครับ นี่ครับ รดน้ำพื้นที่เดียว รดน้ำพื้นที่เดียวก็จะ ได้พืช นะ พืชก็จะได้น้ำทั้งทั้งสามอย่างครับ คือใช้พื้นที่เดียวครับ อันนี้เช่นกันครับ นี่ครับ เออเรารดน้ำปุ๊บ พื้นที่รอบๆเขาก็จะ ได้น้ำแล้วก็ความชุ่มชื้นเลยครับ เรามาดูว่ามันมีผลกระทบอะไรมั่งนะครับ
ผลกระทบแทบไม่มีเลยครับ
คือพืชผักสวนครัวก็โตโตตามปกติครับ คือก็ให้ผลผลิต นี่ครับ ก็ให้ผลผลิต ผลผลิตค่อนข้างจะโอเคครับ นี่ก็โอเคครับ การดูดการ อ่า การการดูดซึมอาหารนะครับ การดูดอาหารหรือการกินอาหาร พวก พวกเสริมนะครับ หรือว่า พืชพืชรองครับ ก็จะกินอาหารบนพื้นดินครับ หรือหน้าบริเวณหน้าดิน ส่วนพืชหลักของเรา หญ้าเขาก็หยั่งลงลึกเขาก็กินอาหารในพื้นข้างล่างครับ เราให้ปุ๋ยให้อะไรเขาก็จะถัวเฉลี่ยกันนะ รดน้ำหน่อยนึง นี่ครับ เรารดน้ำ ข้างบนนะครับ พืชทุก พืชที่อยู่ด้วยกันเขาก็จะ ได้รับอาหาร หรือว่าน้ำ เหมือนกันนะครับได้รับน้ำในในเวลาเดียวกันนะครับ รดน้ำหนเดียวครับคือรดน้ำครั้งเดียวครับเพื่อสามารถที่กินน้ำได้ทั้งทั้งหมด ในเวลาเดียวกันถือว่า ถือว่าเป็น อ่าเป็นอ่า เป็นการประหยัดน้ำไปในตัวครับโดยเฉพาะหน้าแล้งครับ น้ำและน้ำน้ำก็จะมีน้อยเราก็ปลูก ปลูกปลูกพืชตรงนี้ครับ เสริมกันนะครับ การให้ปุ๋ยครับเราก็ให้ ให้ให้ครั้งเดียวครับให้บริเวณเดียวครับ การนี้คือการให้ปุ๋ย การให้ปุ๋ย บริเวณเดียวกัน พืชก็จะดูดซึมทุก ได้ได้ทุกทุกตัวไอ้ทุกต้นนะครับสามารถให้ปุ๋ย ดูดซึมปุ๋ยไปในใน ในบริเวณใกล้เคียงกันได้หมดนะครับ ให้ปุ๋ยเสร็จแล้วก็รดน้ำนิดนึงก็ได้ครับ อันนี้คือข้อดีของ ของปลูกพืช ระบบแบบ อ่า three in one นะครับ คือพื้นที่เดียวปลูกพืชได้สามอย่าง ก็จะมี พืชหลักครับพืชพืชหลัก อันนี้พืชเสริมครับเนี่ยครับ พืชหลักพืชเสริมเราก็เสริมมาครับ อยู่ที่ว่าเราจะปลูกอะไรครับเราอยากกินอะไรเราก็ปลูกครับ โอเคครับ